ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ใบหน้าของชิงสุยเริ่มได้ซีดลงอย่างเห็นได้ชัดมันแทบจะไม่หลงเหลือเลือดแม้แต่น้อยที่มุมปากของเขานั้นได้ปรากฏสายเลือดที่ไหลออกมาพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาในเวลาเดียวกัน เมื่อหมิงเยี่ยเห็นท่าทางของชิงสุยในตอนนี้และคิดว่าที่ลิ่วลี่ต้องอยู่ในสภาพเช่นนี้เพราะเธอทำให้จิตใจของเธอนั้นสับสนอย่างมากในขณะนั้นเธอดึงดาบของเธอออกมาและกำลังจะฟันไปที่คอของเธอเองหมิงเยี่ย เสียงแหบแห้งที่เต็มไปด้วยแรงกดดันได้ดังออกมาทำให้หมิงเยี่ยตื่นจากฝันร้ายและได้สติ มันเป็นเพราะข้าทำร้ายนางมันเป็นข้าที่ทำร้ายนาง ชิงสุยข้ามันคนไร้ประโยชน์ข้าเป็นคนทำร้ายนางในขณะนี้ใบหน้าเธอของเธอถูกปกคลุมไปด้วยคราบน้ำตาน้ำตาของเธอไหลออกมาอย่างต่อเนื่องถ้าเจ้าทำเช่นนั้นแล้วมันจะทำให้ลิ่วลี่หายได้หรือ หลังจากที่เขาพูดจบชิงสุยได้ฝังเข็มทั้ง9ลงไปที่ลิ่วลี่เข็มทั้ง7เข็มถูกฝังลงไปเป็นสัญลักษณ์ของหมู่ดาวไถ่7ดวงและ2เข็มที่เหลือเขาได้ใช้มันเพื่อเสริมความสามารถในการรักษาในขณะที่เข็มที่9ถูกฝังลงไปชิงสุยก็ทนไม่ไหวในขณะนั้นเขาได้พ้นเลือดออกมาชิงสุยรอข้าสักครู่เดี๋ยวข้าจะไปจัดการกับพวกมันชิงสุยลุกขึ้นยืนและเดินเซไปเซมาขณะที่เขาจ้องมองไปคนที่มาจากนิกายกระบี่อมตะ บางคนถึงกับปัสสาวะออกมาบางคนถึงกับกรีดร้องออกมาบางคนถึงกับเป็นลมเพราะแรงกดดันนี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกเราโปรดอย่าฆ่าพวกเรานี่ไม่ใช่ความผิดของข้าได้โปรดอย่าฆ่าข้าอย่าฆ่าข้า ภาพที่เกิดขึ้นเหมือนกับเสือที่หลงเขามาในฝูงแกะมันได้ทำการล่าสังหารอย่างเหี้ยมโหดไม่มีใครสามารถต่อต้านมันได้และในที่สุดเขาก็ได้สังหารพวกเขาทั้งหมดหมอกสีเลือดได้กระจายไปทั่วบริเวณนั้น ถนนเต็มนั้นเต็มไปด้วยซากศพที่เกลื่อนกลาดในขณะที่ชิงสุยได้ยืนอยู่ท่ามกลางถนนที่เต็มไปด้วยซากศพ เขาได้มองดูภาพที่เกิดขึ้นร่างกายของเขานั้นถูกย้อมไปด้วยโลหิตในตอนนี้เขาดูเหมือนเทพแห่งความตายอย่างมากเขาเดินกลับไปที่ลิ่วลี่จากนั้นเขาก็ป้อนยาบรรเทาทองคำให้กับเธอยาเม็ดห้ามังกร เม็ดฟื้นฟูขนาดใหญ่มันดาเจ้าสิชิงสุยตะโกนระบายความหงุดหงิดของเขาออกมาหมิงเยี่ยที่ยืนอยู่ที่นั่นไม่สามารถที่จะเข้าใจการกระทำของเขาได้ชิงสุยค่อยๆยกมือลิ่วลี่ขึ้น ในขณะที่เขาถอนหายใจด้วยความเศร้าเขาได้ใช้เข็มสีทองทั้ง9ช่วยเธอแล้วแต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าลิ่วลี่จะสามารถมีชีวิตรอดหรือไม่เขาเรียกวิหกเพลิงของเขาและเขาได้ยิ้มบางๆไปที่หมิงเยี่ยก่อนที่จะพูดว่า หมิงเยี่ยไปกันเถอะพวกเราจะไม่สามารถออกไปที่นี่ได้แน่ถ้าเราอยู่ที่นี่นานกว่านี้หลังจากกลับมาที่บ้านชางไห่คู่สามีภรรยาชางไห่ตกตะลึงด้วยความประหลาดใจหลังจากเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะ ชางไห่การแสดงออกบนใบหน้าของเขาแสดงถึงความโกรธมีรังสีค่าอย่างรุนแรงเล็ดลอดออกมาท่านพ่อท่านแม่หมิงเยี่ยร้องตะโกนราวกับว่าเธอเป็นเด็กตัวเล็กๆที่เพิ่งเดินทางกลับมาบ้านที่หลังจากไปเป็นเวลานาน เกิดอะไรขึ้นกับนางภรรยาของชางไห่รู้สึกราวกับว่าหัวใจเธอเต็มไปด้วยความขมขื่นและเจ็บปวดดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาขณะที่เธอจ้องมองไปที่บาดแผลของลิ่วลี่ ท่านผู้อาวุโสข้าคงต้องขอรบกวนให้ท่านช่วยเฝ้าดูนางด้วยถ้านางสามารถผ่าน3 วันนี้ไปได้ก็ปลอดภัยแล้วหมิงเยี่ยข้าขอให้พวกท่านช่วยอาบน้ำให้นางก่อนที่ข้าจะกลับมาได้หรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามอย่าแตะเข็มทองที่ฝังอยู่ในที่หน้าอกของนางเมื่อได้ยินเสียงแหบที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและอาการบาดเจ็บที่ร้ายแรงของชิงสุยแล้ว พวกเขาก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อพวกเขามองกลับไปมองที่หมิงเยี่ยที่ไม่ได้บาดเจ็บรุนแรงแต่อย่างใดแต่เธอกลับรู้สึกหดหู่เศร้าใจอย่างมากแม้จะไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆบนร่างกายของเธอได้เรายินดี พวกเขารีบตอบตกลงกันที่จะอาบน้ำให้ลิ่วลี่ชิงสุยอาการบาดเจ็บของเจ้าข้าสบายดีข้าแค่ต้องการจะอาบน้ำเท่านั้นชิงสุยทำความเคารพก่อนที่เขาจะออกไปจากที่พำนักของชางไห่ ในตอนนี้เขาดูเดียวดายอย่างมากหมิงเยี่ยจ้องมองไปที่หลังของเขาที่กำลังห่างออกไปเยี่ยเยี่ยเกิดอะไรขึ้นพวกเราถูกผู้อาวุโสทั้งสองของนิกายกระบี่พาและสาวกกว่า20คนจู่โจม แล้วผลที่เกิดขึ้นละชางไห่จ้องไปที่หมิงเยี่ยด้วยความรู้สึกตกใจในน้ำเสียงของเขาทุกคนตายหมดแล้วไม่มีแม้คนเดียวที่รอดออกไปคู่รักชางไห่ถึงกับเงียบๆชิงสุยได้ทำความสะอาดตัวเองอย่างดีแล้ว เขาได้เปลี่ยนชุดใหม่อย่างรวดเร็วแต่ตอนนี้เขาดูอ่อนเพลียอย่างมากทันทีที่เขามาถึงที่พักเขาได้นำวิหกเพลิงไปเก็บในดินแดนห้วงมิติของเขา และรีบออกมาตอนนี้เขาเป็นกังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของลิ่วลี่อย่างมาถ้าไม่ได้ทักษะเข็มทองที่9และฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์ของเขาเกรงว่าเธอคงจะตายไปแล้วหลังจากออกมาจากดินแดนห้วงมิติ เขาได้ยินเสียงเคาะประตูของหมิงเยี่ยในขณะที่หมิงเยี่ยนั้นยืนอยู่ข้างนอกประตูนั้นได้บอกเขาว่าไปกันเถอะนางอยู่ในห้องข้าได้ทำตามทุกสิ่งที่เจ้าสั่งเรียบร้อยแล้ว ชิงสู่ยบยักหน้าตกลงแล้วฝืนหัวเราะออกมา รอยยิ้มที่เกิดขึ้นมามันดูเศร้าสร้อยอย่างมากและมีคราบน้ำตาข้างๆดวงตาของเขาเขาไม่สามารถซ่อนความรู้สึกผิดในจิตใจของเขาได้ ในตอนนี้กลิ่นตัวอ่อนๆของหมิงเหวียมันช่างดึงดูดอย่างมากแต่ตอนนี้ชิงสุยไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นตอนนี้เขากังวลเกี่ยวกับลิ่วลี่ที่สุดและเขาต้องเตรียมตัวที่จะรับศึกกับนิกายกระบี่อมตะอีกด้วยพวกเขาไม่ได้พูดกันสักคำในขณะเดินทาง นี่เป็นครั้งแรกที่ชิงสุยเข้ามาในที่พักอาศัยของหมิงเยี่ยและลิ่วลี่มีห้องนั่งเล่นอยู่ที่ชั้นสองมีโต๊ะพร้อมชุดเก้าอี้อยู่หนึ่งชุดมีห้องอื่นๆอีกสองห้องทางทิศเหนือและทิศใต้เขารู้สึกถึงกลิ่นอายปล่อยออกมาจากสถานที่เหล่านั้นชิงสุยคิดว่าห้องพักนั้นต้องเป็นของคู่รักชางไห่เมื่อเข้าไปในห้องของลิ่วลี่เธอนอนอยู่ที่นั่นและสวมชุดนอนของเธอ ขณะที่คราบเลือดบนร่างกายของเธอได้รับการทำความสะอาดออกไปหมดแล้วแต่สีหน้าของเธอยังคงเป็นสีซีดขาวกับแผลที่เกิดจากรอยกระบี่บนร่างกายของเธอชิงสุยเจ้าไม่หยุดพักก่อนหรือ แม่ของหมิงเยี่ยถามด้วยความห่วงใยหลังเห็นใบหน้าที่สีเซียวของเขาท่านผู้อาวุโสข้าสบายดีไม่ต้องห่วงข้าหรอกหมิงเหวียเจ้าควรไปพักผ่อนได้แล้วอาวุโสท่านสามารถพาหมิงเยี่ยไปกับท่านได้หรือไม่ ในตอนนี้นางรู้สึกสับสนอย่างมากชิงสุยกลัวจริงๆว่าหมิงเหวียจะทำอะไรโง่ๆเพื่อชดเชยความรู้สึกผิดในใจหมิงเหวียกัดฟันก้มหน้าเดินออกไปพร้อมกับแม่ของเธอชิงสุยได้ถอนหายใจออกชั่วขณะ ในตอนที่เขานั่งลงข้างๆลิ่ววี่ผู้ซึ่งได้ก้าวเข้าสู่ประตูแห่งความตายไปแล้วครึ่งก้าวเขาเอื้อมมือออกไปจับมือที่เย็นเยือกของลิ่วลี่เขาได้ถอนหายใจออกมาลิ่วลี่เจ้าต้องไม่เป็นอะไร ตราบเท่าที่เจ้าตื่นขึ้นมาข้าจะสัญญาว่าจะทำทุกอย่างที่เจ้าต้องการชิงสุยยิ้มอย่างขมขื่นเขาต้องการที่จะปลุกเธอขึ้นมาถ้าเธอไม่ตื่นขึ้นมาในอีก3 วันก็เธออาจไม่มีโอกาสตื่นมาอีกเลย เพราะที่เธอสามารถมีชีวิตรอดมาได้เพราะได้เข็มทองของชิงสุยกระตุ้นการบ่มเพาะอยู่อย่างไรก็ตามชิงสุยรู้สึกว่าพลังปราณจากเคล็ดวิชาทวีบ่มเพาะกำลังประทุขึ้น มันไหลเวียนไปทั่วร่างกายของเขาโดยอัตโนมัติไหลเข้าสู่ร่างกายของลิ่วลี่โดยไม่ตั้งใจสิ่งที่มากมายในโลกนี้สามารถแบ่งออกเป็นหยินหรือหยางถ้าไม่มีหยางก็ไม่มีหยิน ชิงสุยได้ควบคุมปราณจากเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลของเขาเนื่องจากปราณที่สร้างจากเคล็ดบ่มเพาะอเทวะจะไหลกลับเข้ารางของเขาชิงสุยตื่นเต้นอย่างมากในหัวใจของเขา เขาไม่รู้ว่าการบ่มเพาะนี้จะสามารถช่วยเธอได้หรือไม่ แต่อย่างน้อยที่สุดก็จะไม่มีอันตรายใดๆถึงแม้ว่าเขาจะล้มเหลวก็ตามเขาค่อยๆรู้สึกได้ถึงการตอบสนองที่เบาบางจากร่างกายของลิ่วลี่ ขณะที่เขาได้กระโดดขึ้นด้วยความปิติยินดี หมิงเย่จ้องมองมาที่ห้องด้วยความตกใจขณะที่เธอยืนอยู่นอกประตู เธอสงสัยว่ามีอะไรเกิดขึ้นข้างในนั้น และตอนนี้ชิงสุยยังคงหมุนเวียน ปราณของเขาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาประมาณ4ชั่วยามผิวที่ซีเซียวของลิ่วลี่เริ่มกลับมามีเลือดฟาดฟาดในที่สุดชิงสุยก็สังเกตเห็นหมิงเยี่ยที่อยู่ข้างนอกเขารู้ว่าเธอนั้นรู้สึกแย่มากๆในหัวใจของเธอ เพราะอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นกับลิ่วลี่นั้นเกิดขึ้นเพราะเธอถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับลิ่วลี่เขารู้ว่าหมิงเยี่ยจะไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ในตลอดชีวิตนี้เมื่อเห็นบาดแผลที่น่ากลัวบนร่างกายของลิ่วลี่ เธอรู้ว่าแม้ว่าลิ่วลี่จะสามารถรอดมาได้บาดแผลนั้นก็จะถูกทิ้งไว้บนร่างของเธอตลอดไปบาดแผลนั้นอยู่ห่างจากมุมของเปลือกตาซ้ายของเธอไปจนถึงด้านล่างของริมฝีปากกลางขวาของเธอ ถ้าไม่ได้ชุดปราการศึกช่วยไว้เธอคงตายไปแล้วหมิงเยี่ยเจ้าไม่ต้องกังวลลิ่วลี่ดีขึ้นแล้วเจ้าควรไปพักผ่อนได้แล้วและหยุดรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นลิ่วลี่ยินดีทำเพื่อเจ้า ถ้าเจ้ายังคิดถึงเรื่องนี้อยู่อีกนางคงรู้สึกเศร้ามากๆแน่ชิงเสยตบไปที่ไหล่อันอ่อนโยนของชางไห่หมิงเวียและปลอบโยนเธอขณะที่เดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นคู่รักชางไห่กำลังนั่งอยู่ที่นั่น ชิงสุยได้ทำความเคารพพวกเขาชางไห่ไม่ได้พูดอะไรอีกขณะที่เขากำหมัดไว้อย่างแน่นชิงสุยนั่งลงบนเก้าอี้อาการบาดเจ็บของเขาได้ฟื้นคืนด้วยความเร็วที่ประหลาด อย่างไรก็ตามเขายังไม่ฟื้นตัวเต็มที่หมิงเยี่ยและชางไห่ไม่ทราบว่าจะพูดอะไรออกเมื่อมองไปที่ท่าทางอ่อนล้าของเขาท่านอาวุโสข้าคงต้องขอพักผ่อนสักหน่อยแล้วเดี๋ยว หลังจากนั้นข้าจะกลับมาฝังเข็มให้กับลิ่วลี่ต่อร่างกายของชิงสุยสั่นสะท้านด้วยความอ่อนแรงเขาทรุดตัวลงบนเก้าอี้คู่รักชางไห่พยักหน้าและไม่ได้พูดอะไรชิงสุยปิดตาของเขาลง หมิงเยี่ยได้ส่งพ่อแม่ของเธอกลับไปที่ทักของเขา เธอได้เดินกลับไปหาชิงสุย เธอมองไปที่ปีศาจร้ายชิงสุย เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ใบหน้าของเธอแดงขึ้นเพราะความคิดของตัวเอง เธอเดินไปที่ห้องของเธอและดึงผ้าห่มออกมา เธอได้ใช้ผ้าห่มของเธอห่มลงไปที่ชิงสุย เมื่อเห็นหน้าตาสีเซียวของเขา เธอคิดย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ผู้ชายคนนี้ได้เจ้ามาสลักชื่อเขาเข้าไปในหัวใจของเธอแล้ว และในขณะนี้เธอรู้แล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอไม่มีวันที่จะลืมเขาได้อย่างแน่นอน เธอได้นั่งซบลงที่ชิงสุยเล็กน้อยหัวใจของเธอเต้นอย่างคึกคัก ทันใดนั้นเธอรู้สึกว่ามือของเธอถูกจับด้วยชิงสุย เธอนั้นรู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อยก่อนที่เธอจะสังเกตเห็นคิ้วของชิงสุย และดวงตาของเขานั้นปิดอยู่ขณะที่เขาจับมือเธอ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ